เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกมทวีปแอนตาร์กติกา 88 นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมค่ายเดียวกับเกม Dead Park นะครับ เกมแนวสยองขวัญตัวตลกนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนวสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้นะครับ ทีมสำรวจจะต้องเจอเรื่องราวสยองขวัญ เจอสัตว์ประหลาดต่างๆ มากมายนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นจะเป็นพวกเอเลี่ยนที่มาจากต่างดาวหรือเปล่า อาจจะเกมนี้อาจจะมีความคล้ายๆกับหนังเรื่อง The Thing นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ ระดับความยากผมจะเลือกที่ระดับปกตินะ เพราะผมก็เล่นไม่เก่งมาก โอเคครับ เริ่มเกมกันเลย ขอเริ่มที่อารัมภบทเลยนะครับ โอเคครับ เราตื่นมาในถ้ำนะครับ ถ้ำน้ำแข็ง เราคือหนึ่งในทีมผู้สำรวจนะครับ มาถึงก็หยิบปืนลูกซองเลย หยิบก่อนเลยครับ โอ้โห เสียงเพลงตื่นเต้นระทึกใจครับ เปลี่ยน เอาลูกซอง ลูกซอง ลูกระเบิดไม่เอา ไม่เอา นี่ยิงเลยครับ เรียบร้อย เปลี่ยนลูก เปลี่ยนลูก ใช้กล่องเพื่อระบายอากาศ อ๋อ เราต้องดันกล่องครับ ดันกล่องไปเรื่อยๆก่อน ดันกล่องไป อันนี้อะไรให้เก็บอะ เก็บได้ไหม เฮ้ย ได้กระสุนเพิ่ม ไปครับ ปืนพร้อม เดี๋ยวก่อนนะ ดันกล่องก่อน ค่อยๆดัน เอาละ คือเราต้องปีนผ่านตะแกรงนี้ไปใช่ไหม เพราะประตูมันเปิดไม่ได้ กระโดดก่อน ค่อยๆนะครับ กระโดด โอเค เข้ามาแล้วครับ ก้ม ก้ม โอ้ ร่วง ร่วง เอาใหม่ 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 โอเคครับ กระโดดอีกทีนึง อ้าว ร่วงอีกแล้ว โอ้ นาน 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 มา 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 อีกทีนึง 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 ติดอะ เอาใหม่ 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 โอ้ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ดันไปอีก ดันกล่องไป กล่องมันได้แค่นี้แล้วว่ะ โอ้ ร่วงอีกแล้ว บางคนเล่นทีเดียวตรงนี้ผ่านครับ แต่ผมไม่ผ่าน ได้ไหมได้ไหม เอาละได้แล้วครับ ออกมาแล้ว ออกหาทางออกสู่โลกภายนอกใช่ไหม อะไรเนี่ย โอ้โห ถ้ำเต็มไปหมดเลย ไปไหนต่อเนี่ย ต้องไปตามทางใช่ไหม เฮ้ย อะไรวะ ตัวอะไรวะนั่นอะ โอ้ไม่อยากกับเอเลี่ยน นี่นะสองนัดตาย เฮ้ยเอ้ยยิงเกินยิงเกิน เอาใหม่ใหม่กดผิด ผมจะ ใส่ลูกกระสุนไง ไปเผลอไปกดยิง ไปไหนอะซ้ายขวา ไปทางนี้แล้วกัน ทางนี้มันไปได้ไหม ไม่เอามืดเกิน ไปอีกทางนึงดีกว่า ไปครับไป ไปตามแสงไฟดีกว่า ปลอดภัยกว่า โอ้โห อะไรวะเนี่ย งานมาแล้วต้องกระโดดครับ โอเค ประเมินให้3ดาวก่อนแล้วกัน
Кажется, придется прыгать.
ดูเหมือนว่าฉันต้องกระโดดแล้วสินะ ผมลืมบอกไปตัวเกมมีโหมดภาษาไทยให้เล่นด้วยนะครับ ทุกคน โหลดได้ที่ Play Store นะครับ เป็นเกมมือถือ แต่ถ้าเกมนี้จะมีโฆษณาค่อนข้างเยอะนะ ถ้าใครไม่อยากดูก็ เสียง ก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมประมาณ 75 บาทนะ ก็ผมดูก็ถือว่ามันไม่แพงนะเกมนี้ ตัวอะไรอีกแล้ววะ ไปครับ ตามไฟสีเขียวไป เฮ้ย อะไรวะ มาใกล้ๆ อุ้ย เสียเลือด10หน่วย เปลี่ยน ใส่กระสุน ใส่กระสุน มาในที่โล่งนี่มันต้องเจออะไรแน่เลย ค่อยๆไป อย่าให้มันถึงตัว เฮ้ย ถอยดิ ถอยดิ ใส่กระสุนก่อน ไปไหนต่อ เฮ้ย อะไรวะ ฉากคัตซีน ที่มันเดโมกอร์กอนนี่ ตัวอะไรไม่รู้เหมือนสเตงเจอร์จริงเลย มันเหมือนนะ ดูดิ ไอตัว หัวคล้ายๆดอกไม้เนี่ย โอเคครับ เราก็มาถึงในด่านที่2ครับ อ๋อ แสดงว่าตอนอยู่ในถ้ำนี่เป็นเหตุการณ์ ใกล้ฉากจบหรือเปล่า 18 ตุลาคม 1988 สถานี วิจัย
В течение последних 6 месяцев экспедиция моего отца Владимира Ефимова
ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาการเดินทางของเวลาดิมอฟ พ่อของฉันมีส่วนร่วมในการ
занималась бурением льда и исследованием древних доисторических ископаемых на спутнике Антарктида-1.
ขุดน้ำแข็งและสำรวจ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ บนสถานีแอนตาร์กติกา 1
6 недель
6 สัปดาห์ต่อมาการเดินทางหยุด
Сегодня я прибыл в
การติดต่อสื่อสาร
отряда из 4 человек.
วันนี้ฉันเดินทางมาพร้อมกับทีมกู้ภัย 4 คนเพื่อค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
Тогда я еще даже не представлял, что меня ждет впереди.
โอ้โหมีรอยเลือด ตอนนั้นฉันนึกภาพไม่ออกจริงๆว่ามันมีบางอย่างน่ากลัวรอฉันอยู่ โอเคครับ เข้าใจละเห็นภาพละ คุณสามารถซื้อกระสุนและสิ่งของมีประโยชน์อื่นๆในร้านเรา ซื้อเหรอ ไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อ เนี่ย AK ทองอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหได้อาวุธ อ่านเอกสารก่อน เฮ้ยคีย์การ์ด เก็บได้ไหม หยิบคีย์การ์ดขึ้นมาเอาไปทำอะไร แล้วเอกสารตรงนี้อ่านได้ไหม คุณสามารถตรวจสอบแผนที่ในเมนูชั่วคราว โอเค ไม่ พอละพอละพอละ ตรงเพดานนี่เขาเขียนว่าอะไรอ่ะอ่านได้ไหมอ่านไม่ได้ ฉันจะต้องการความอบอุ่นนะให้หาเสื้อกันหนาวมาใส่ใช่ไหม นั่นแหละ ต้องหยิบเสื้อก่อนข้างนอกหนาวมาก โอเคครับ ค้นหาว่าทีมของเราหายไปไหน ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ออกลุยครับ3 ดาวก่อนแล้วกัน ไปเลย
Джек,
อเล็กซี่แจ็ค
Гарри, где вы?
เฮลี่ทุกคนหายไปไหนหมด ทีมสำรวจ3คนที่เหลือหายตัวไปอย่างปริศนานะครับ มีรอยเลือดอยู่ที่รถตรงนี้ จะมีสัตว์ประหลาดโผล่มาไหม โอ้ยมีเครื่องยิงลูกระเบิดด้วยอันเนี้ย มีรอยเลือดที่ประตูบานนี้แต่ว่า ต้องใส่รหัสครับ ประตูไม่ทำงานเพราะว่าไม่มีไฟฟ้า โอเคต้องหาเครื่องปั่นไฟไปเปิดไฟก่อน โอเคแล้วก็ดูรอบๆนะ นี่หรือเปล่าใช่ไหม นี่มันมีปุ่ม ดูเหมือนว่าจะไม่มีเชื้อเพลิง เราก็ต้องหาเชื้อเพลิงครับ เชื้อเพลิงอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไหนเอ่ย ลองหาดูอีกทีหนึ่ง นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ตัวตลกในเกม Dead Park นี่หว่า ประตูนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ นี่อะไร เชื้อเพลิงเหรอ หยิบเชื้อเพลิงขึ้นมา ดูเหมือนจะว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรืออะไรสักอย่าง เอาไปเปิดก่อน ตะกี้ไปทางไหนลืมละ นี่ทางโกดังนี้ เชื้อเพลิงใส่ตรงไหนอะ หรือว่าต้องเดินตามสายนี้ไปวะ น่าใช่นะครับ เอาวาล์วก็ไม่มี โอ้ ต้องตามหาทุกอย่างเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ค่อยๆหาไปครับ เกมนี้ผมเล่นอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ เพราะว่าเรื่องปริศนาผมอาจจะไม่ค่อยเก่ง นี่ ห้องนี้เรายังไม่สำรวจ อ๋อ มีขวานด้วยครับ เก็บมา อ๋อ ขวาน มาทุบ เปิดประตูได้ไหม เปิดไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรสำรวจนะ มันดูเปราะบาง ฟันไปเลยครับ ฟันไปเลย นี่ นี่ ฟันไป ฟันไป อ๋อ มันมีทางให้ไปครับ อีกทีนึง ทำไมไม่โดนนะ เอ้ย ทำไมไม่โดน โดนแล้ว โดนแล้ว ไปครับ โอ้ย มีของให้เก็บเพียบเลยอ่ะ คืออะไรวะ เก็บเชื้อเพลิง เก็บระเบิดมือ มันไม่ใช่เชื้อเพลิง มันเหมือนจะเป็นกระสุนนะ ใช่ป่ะ หรืออะไรสักอย่าง อันนี้อะไรอ่ะ สกี ชิ้นส่วนของเครื่องเจ็ตสกีแล้วป่ะ เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ มีเสียงอยู่ข้างนอกครับ ต้องเป็นสัตว์ประหลาดแน่เลยอ่ะ ก้านวาล์ว แล้วก็อะไรอีก 27 มิถุนายน วันนี้พวกเราได้เดินทางมาถึงที่สถานี และฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถูกส่งมาที่นี่ ในช่วงเวลาที่มีกลางคืนและพายุ พวกเราเดินทาง รอดชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์บนท้องถนนหลายครั้ง ทุกอย่างดูแย่ดูเลวร้ายลง มีเพียง อีฟินอฟเท่านั้นที่รู้สถานการณ์ เราหวังว่าการเดินทางครั้งนี้มันจะคุ้มค่า ฉันพยายามที่จะซ่อมสโนว์โมบิลที่แช่แข็งนี้ทุกวัน อ๋อ ก็ต้องหาชิ้นส่วนมาซ่อมใช่ไหม ดูเหมือนว่ามันต้องการการซ่อมแซม ถูกต้องครับ กุญแจ ฉันต้องการรหัสเพิ่มต้นคืออะไรวะ หากุญแจมาเหรอ ผมว่าต้องหากุญแจแน่เลยอ่ะ กุญแจอยู่ที่ไหนเอ่ย อันนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ โทษทีนะเล่นช้าหน่อย เฮ้ย กล่องเนี่ยมันต้องมีอะไรอยู่ในกล่องใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ เกมบางเกมมันจะแบบ ยิงกล่องแล้วมันจะมีของอะแต่อันนี้ไม่ใช่ เอาแม่งไปเลย มา ตัวอะไรมาก็ ยิงหมดครับ ถ้าเดินนี่นานแน่ เดินนี่เราตายมากกว่านะ ไม่มีไฟฟ้า ไปดูห้องตรงนั้นดีกว่า นี่ไง นี่ไง นี่เขาให้ใส่เชื้อเพลิงตรงนี้หรือเปล่า หยิบน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมา ถังน้ำมันเชื้อเพลิงมีโอกาสที่จะระเบิด ฉันต้องใช้ความระมัดระวัง ยังไงเอ่ย คือเราห้ามยิงตรงนี้ใช่ไหม มันจะระเบิดใช่ไหม โอเค เข้าใจแล้ว เราจะไม่ยิงนะ โอเคครับ สำรวจรอบๆก่อน นี่ไปเติมเชื้อเพลิงตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ป่าวะ นี่ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ มีวาล์วไหม วาล์วเราหาไม่เจออะ หาวาล์วตรงไหนดี นี่ โอ้ ใส่วาล์วแล้ว เปิดวาล์วครับ เจอวาล์วก็ใส่วาล์วเข้าไป ก็ไม่มีไฟอยู่ดีใช่ไหม ได้แล้วครับ ทีนี้ก็ เอาคีย์การ์ดแตะใช่ไหมแตะคีย์การ์ดหรือเปล่า เข้าไปในห้องปฏิบัติการนะครับ เขาบอกไว้แบบนั้น เปิดเลย ข้างในมีอะไรเอ่ย สำรวจเพื่อหาเบาะแส ได้ปืนระเบิด เฮ้ย เสียงอะไรวะ มีปืนพกครับ เก็บมาก่อน โอ้ ปืนทองซะด้วย ตรงนี้อะไรเอ่ย save ใช่ไหม save ครับ อยาก save หยิบทรานซิสเตอร์ขึ้นมา มันคือเครื่องมืออะไรสักอย่าง เสียง เฮ้ย อะไรวะ ไม่ไหวแล้ว ลูกซอง หรือปืนพกเลย ปืนพกก่อน ปืนพกก่อน กล่องพยาบาลเรายังไม่เสียเลือด ไม่จำเป็นต้องเก็บนะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนวะ ซ้ายขวา อยู่ข้างๆเนี่ย ได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชม เสียงคนกลน่ะ หยิบเชื้อเพลิง มันต้องใช้กับปืนไฟแน่เลยผมว่านะ อะไรวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่อะไรอะ ได้ทรานซิสเตอร์มาอีกแล้ว อุ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ สำรวจก่อน ได้กระสุนปืนมา โอเค เต็มแม็ก7นัด กล้องจุลทรรศน์ ที่นี่เหมือนเขาเป็นห้องสำรวจเก็บตัวอย่างเพื่อทำการวิจัยนะ เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน อ๋อ กระสุนปืนพกครับ เพราะตัวนี้ นี่ มีเอกสารอ่านเลย 14 มิถุนายน 2530 พวกเรากำลังก้าวไปข้างหน้าที่สถานีวอสต็อก ในระยะทาง 68 กิโลเมตร มีข่าวลือว่านักวิจัย พบว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เหลือเชื่อ แต่ฉันสงสัยว่ามันคุ้มค่าที่เราจะเสี่ยงชีวิตหรอ แสดงว่าต้องเจออะไรสักอย่างครับ เจอสัตว์ประหลาดแน่เลยอะ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างขาดหายไป เนี่ยคุณแจครับ
Всем, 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 говорит профессор Антонов.
ทุกๆคน ศาสตราจารย์โทโนฟพูดว่า
Прекратить исследование образцов.
หยุดการศึกษา ตัวอย่างเดี๋ยว
Они живы,
นี้
они напали на нас.
พวกเขายังมีชีวิตอยู่
В пещерах мы встретили еще более ужасных тварей.
และเริ่มโจมตีพวกเรา ในถ้ำเราพบสิ่ง มีชีวิตที่น่ากลัวมาก
Товарищ Быков погиб. Нужно немедленно уничтожить образцы,
สหายไบกอฟเสียชีวิตแล้ว
чтобы не допустить их распространения.
ตัวอย่างจะต้องถูก
Я забрал ключ-карту от оружейной уязвимой.
กำจัดทำลายทันทีเพื่อป้องกันกา รระบาด
Оружие – это единственный шанс выжить.
ฉันหยิบคีย์ การ์ดสำหรับคลังแสง
Их слишком много.
Нам срочно нужна помощь на буровой станции.
เพื่อหยิบ อาวุธ อาวุธเป็นโอกาสอย่างเดียวสำหรับพวกเราพวกเราต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สถานีขุดเจาะมาหาเราโดยเร็วที่สุด
Выдвигайтесь к нам как можно скорее.
โอเค ไปต่อเลยครับ เก็บกุญแจมา ได้แล้ว อะไรวะ เสียงเท้าข้างหลังอ่ะ มันต้องเป็นสัตว์ประหลาดแน่เลยอ่ะ เอาไงเดีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายขวาวะ มันต้องมาแล้วแน่เลย โอ้โห อะไรเนี่ย รอยเลือด เฮ้ย อะไรวะ ถอยก่อน ยิงยิงไป โอ้โห พุนพุนน่ะดิ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ สัตว์ประหลาดมันบุกเข้ามาครับ คุณผู้ชม เก็บก่อน กระสุนมีค่าครับ อันนี้ต้องใช้ขวานจามเข้าไป เราไม่อยากเสียกระสุน เก็บได้ไหม อ๋อ เปิดตู้ก็ได้ โอ้ เราก็คิดน้อยไป มาเลย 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 เอกสารอีกแล้ว 16 กรกฎาคม ตัวอย่างที่เราพบในน้ำแข็งเป็นร่องรอยของรูปแบบชีวิตที่ยังไม่ทราบทางวิทยาศาสตร์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีอายุไม่น้อยกว่า 600 ถึง 700 ล้านปี หากสิ่งนี้ได้รับการยืนยันเราจะกลายเป็นผู้ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดบนโลก มันเป็นพวกสัตว์โบราณใช่ไหม ไม่ใช่พวกที่มาจากนอกโลกใช่ไหม หรือว่ามาจากนอกโลกวะ เปิดตู้ก่อน มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีเอกสารครับ ไม่ใช่เอกสาร สำรวจก่อน เราจะไปจากตรงนี้แล้วนะครับ ลายเด้งขึ้นมาปิดไปก่อน ตอนนี้เรากำลังอัดคลิปอยู่ครับ อะไรวะ ดูรอบๆ ดูรอบๆก่อนนะ กลัวมากเลยอะ save ก่อน save ก่อน save ก่อน ใช่แล้วครับ save สำเร็จแล้ว เฮ้ย ไอตัวนั้น โอ้โห มันมีกี่ตัววะเนี่ย มาดิ มาดิ กระสุนเรามีครับ เราก็ฆ่ามันทุกอย่าง ฆ่ามันให้หมด ยิงเข้าไป เอ๊ะ ตายไหม ตายดิ ตาย ตัวอะไรวะ วอนน่ะ อยากจัดการมัน ยิงระยะไกลได้เปรียบครับ ไอตัวนี้มันต้องลูกซองครับ มันต้องลูกซอง ลูกซอง ตัวอะไรของมัน ตัวอะไรของมันวะ หมดยัง หมดแล้วใช่ไหม ยังมี AK อยู่นะ ตัวอะไรวะเนี่ย นี่แน่ ห้ามฟื้นมานะ ไปละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ เราได้กุญแจแล้ว ใส่เชื้อเพลิงไป ขับเลยครับ ไปแล้ว ที่นี่อยู่ไม่ได้แล้ว อันตรายเกิน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม